แชมป์เมื่อวานนี้แผนยังไงครับ
โอ้แชมป์อะไรที่สองวันนี้เหรอ
แข็งไง
มีอะไรจะฝากถึงโปรนอนไหม
วันนี้แข็งมาก
โปรนอนโปรนอน
คุยกับพี่หมูไว้ก็เราคนละครึ่งได้นะ
คนละเลส โหดถ้าไม่ถ้าไม่ล้มนี่แชมป์แน่โอ้โห
น้ำนี้
โหดมากนะสี่สิบ มัน ล้มไหมครับ
โดนชนเข้าหลังตุ้มกิ้งกิติยการกรุกรุกรุก
เสื้ออะไรครับพี่ เขาไม่ได้แจกนะไม่รู้เหมือนกันผลงานเป็นไงครับวันนี้
ก็ที่ขันปอนนั้นไง ที่ไม่ที่ไม่ให้น้ำมันอันนี้
ใช่ไหม
เป็นไงเออพี่เอกล้มอะไร
อะไรครับแค่ไม่ล้มก็โอเคแล้วครับ ล้มเปล่า จากจากกล้องจากกล้องเข้าอันดับเท่าไหร่
แองแรกอะล้มกัน
ทีมเข้าที่หนึ่งกับที่สองครับ
ใช่ครับเพราะผมมาทีมเดียวกันครับ
นะครับล้ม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 ไหมครับ
ไม่ไม่
ขอกับพี่ขยับมาก่อนพี่จุน
หลบกลุ่มรี่มา
โอเคแต่ไอรี่เข้าอยู่ใช่ไหม ครับ
แซงขา
ขาดสามเส้นสามเส้น
สามเส้น
บ้านกันพี่หมูวันนี้จากอ้วกครับถึงกับอ้วกครับ เอ็มสามารถครับ
เอ้ยไม่ได้กู เออมวนท้องกู
พี่ปั่นสี่สิบ
เอา
สามห้าพี่ปั่น
เสียแซงเสียผู้ใหญ่เลยวันนี้ว่าเขาแซงจากกล้องได้
แล้วแซง
จากกล้องเลยเขาบอกอ่ะ
ไหลลงมากูเห็นเลยนะ หมดใจเลย